สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับการชาร์จ DC นะครับของตู้ พี อี เอ นะครับตู้ ห้าสิบ นะครับ ว่าจะใช้เวลาในการชาร์จสำหรับ Neta วี ทู นี่จาก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ยี่สิบสี่ องศา อืมเราจะชาร์จ อ่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปถึง อ่า ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าแอปนะครับ เข้าแอป พี อี เอ ก็จะกดเริ่มชาร์จนะครับ ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เป็นตู้ ห้าสิบ นะครับ เริ่มที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟเข้า สามสิบเก้า นะครับ กิโลวัตต์ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนท้ายๆนะครับ หลังจากที่เราชาร์จมา ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ แบตก็มาอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วก็จะลดลงมาที่ สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม สามสิบสอง กิโลวัตต์ ปกติเวลาเริ่มชาร์จครั้งแรกนี่จะตัว Neta วี ทู นี่ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม อันนี้พอขึ้นที่ แปดสิบ นะครับ ความเร็วก็จะลดลงมาเหลือที่ สามสิบสอง นะครับ อันนี้เราจะชาร์จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะหยุดแล้วแหละ เพราะว่าเวลาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ความเร็วเขาก็จะลดลงนะครับ จะลดลง เหลือประมาณสักหกสักเจ็ดนะครับ ประมาณนี้แหละ หกกิโลวัตต์ เจ็ดกิโลวัตต์ในการชาร์จ ดี ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ ว่า จาก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ กี่นาทีนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะครับ สี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ แปดสิบเจ็ด แล้ว แปดสิบเจ็ด ชาร์จไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะชาร์จที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตู้ ห้าสิบ นะครับ ตู้ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จ ดี ซี นะครับ จาก สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะหยุดนะครับ เราก็จะหยุดการชาร์จ นี่ครับความเร็วจะลดลงเหลือแปดนะครับ โอเคนะครับหยุดการชาร์จ ตู้ห้าสิบนี่จะห้าบาทเจ็ดสิบนะครับสำหรับ พี อี เอ ต่อหน่วยนะครับ ระบบก็จะช้านิดนึงนะครับ หมุนติ้วๆอยู่นะครับ เราหยุดการชาร์จไปแล้วแหละ นี่นะครับยี่สิบแปดนาที ยี่สิบเก้านาที สิบแปดจุดห้ากิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับค่าบริการ ระบบก็จะจ่ายนะครับ โอเคเป็นอันสิ้นสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ